ปาทิโท สามสาวงามแท้อันนี้ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงอ่ะสบายดีป้าลุงนี่ลูก อ่าเอ้ยออนสบายดีโดยเอ้ยออนใจก็มาดินน้ำเอ้ยเนยก็มาแต่นา อ้าวลูกน้องมิวดี้ก็มาแต่เฮือนนอกเลย มานอนเฮือนในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มีงานหยังก็ เพิ่นเฮ็ดหยังแซวๆอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดหยังเอ้ยออนระวังเอ้ยออนกับเอ้ยเนยไผก็สิบอกถึกเพิ่นเฮ็ดหยังแซวๆนี่ งานหยังฮะ
งาน
งานหยัง
งานบุญ
งานบุญอ๋อ
งานบุญ
งานบุญแจกเข้าอีกแล้วเนาะติดกับเพื่อนสาวใบเพิ่นเลยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะหมู่เดียวกับเพื่อนแม่ไอ้คอปเตอร์เพิ่นเลยเนาะ เสียงแซวๆอยู่คนขาคนขาก็เต็มเนาะหน้าบ้านเพิ่นละเดี๋ยวสิมุนให้เบิ่งเนาะ โอ้แซวๆดอกพุนดอกไฟก็เต็มหุ่งสิดุอยู่เนาะ อันนี้ก็ป้อนข้าวน้องบิวดี้ก่อน แย่ๆอยากกินข้าวก็ปิ้งไก่เอ้ยต้มไก่นะลูก
กินข้าว
อืมกินข้าว
มากินกิน
มากินมากิน <laughs> เอิ้นไห้ไห้จักไห้หยังเมื่อกี้เจ้าไห้หยังดูเมื่อกี้นี่
ให้ เงินกับเงิน
เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์ไห้เบิ่งโทรศัพท์มาเงินเดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์บัดสิไห้บ่ฮะ อุ้ยบุญในเขาติดแก้มจ้ะเลยฮะ ปัดตรงนี้ลูก
นี่เบิกนี่บิ้วบิ้ว
อืมเอ้ยเนยนอนหน้าน่ะปลูกหมักแตงบ่ว่าแต่บ่หมักแตงเจ้าน่ะ
อยู่
ฮะ
แต่ท่านใน
เบิดละบ่
เบิดแล้ว
เบิดละหมักชีดีใหญ่แล้วบ่หมักชีดีเจ้าน่ะ
เนี่ยแหละ
ใหญ่ละแล้วแก่แล้วบ่ มันแก่แล้วมาให้ไผกินน้ำเด้อ <laughs> เอาลงลูกตีนจ้ะนะ
เดี๋ยวดิใช้โปรงงามแท้
โป๊ะ
เลยจ้ะ
โปรงงามแท้ ใช้โปรงงามแท้
กินหนูกินไปดินได้นี่ หมูลายซับเชียวอยู่ บุ่นบุ่นได้บัดคืนได้มื้อนี่ เธอมันมีตู้บ่ลงมา
มีอยู่
อืมวันท่านได้เปิดใช่เนาะ
อ้าวผลงามแท้
อืม
เสือ
เฮ้ย
เสือ
อือหยาดดิ <laughs> มีหมูลาย เจ้าจะขี่จักรอบมักสิได้เดินนะ
ชีดาบ
ที่รอบผู้
ชีดอก
โอ้รอบเดียวก็พอแล้วลูกรอบเดียวก็วินหัวแล้วเนาะบ่ต้องขี่หลายน้องเนาะวินหัวเนาะ
เดี๋ยวบิวเดี๋ยวบิวที่ห้า บิวว่าขี่ท้าย
อ่ะลูก อืมบ่ขี่หลายขี่รอบเดียวก็พอแล้วรอบเดียวก็มันก็เฮิงนึง มีตู้ปั้นแล้วบ่เฮือนจะมากับมีตู้เว้นนี่นะ
อืม
ปั้นละ อืมขี้ฝุ่นคือหมอกมันโตดอยู่ฉะนี่ อ่ะ เอ้ย โอ้หมอกมันโตดหมอกขนัวอยู่เนาะน้ำยาถูพื้นก็บ่มีซ้ำอยู่ข้างในนี่ สิไม้อันถูไม้กวาดก็บ่มีซ้ำ
อืมใจ
เอ้ยอ่อนใจ กินจับเจื้อเลยลูก เอ้ยอ่อนมากับไผเอ้ยอ่อนนะ
มาทำไมด้วย
มากับแม่ตุ้ย จะได้น้องพิงก็มาได้น้องพิงเดี๋ยวน้องพิงอาบน้ำอยู่อ่ะ ไอ้น้องพิงสิมาขี่บังดูดน้ำอ่ะนอนจับเจื้อเลยลูกนอนจับเจื้อเลย
ฮะ นี่กินดอกเป็นงูเลย
อืมนอนกินข้าวเป็นงูเลยเออเออเอ้ยอ่อนว่าไว้ลูก
กินงูไหน
ฮะ
กินงูได้เนี่ย
อืมเป็นงูแล้วนอนกินวะ ใส่ยาววะอ่อน อ่าเอ้ยอ่อนมาใส่ยาวอ่ะ เอ้ยอ่อนห้าปีหรือหกปีนี่แหละน้องบิวตี้สองปีไป <laughs> เอ้ยเนยห้าปีวะเฮ็ดเอื้อยเด้อว่าระวังขาวมันป่านะ หืม อะไร
อันจิ้ม
อ่ะมา อืม อืม เก็บไว้เป็นขี้ดูดได้นี่
ยัง
เดี๋ยวเอื้อยลูกเดี๋ยวเอื้อย เดี๋ยวกันอะไรลูก อืมเนี่ยมันคืออย่าง
ไม่
เฮ็ดเอื้อยได้เจ็บไปลูกอย่าเฮ็ดกันเด้อ อ่านกอไก่มึงดู ยุงมันยุงครบแล้วยุงหลายเลยนะออน
มันมีกอไก่
ฮะ
มันมีกอไก่อยู่คือเรื่องเรา
เออกอไก่อยู่ข้างนอกแต่โด ไปเบิ่งอยู่ข้างนอกก็ได้ค่ะ อ่านให้ฟังเลยจำได้บ่ เอ้าโอ้โอ้ไม่ตายอ่ะ
<laughs> เฮ็ดยังนะ
มันยังครบยุงมันจักนะ
ยังคบ ขาหน่อย ยังคบขาหน่อย
นี่ครบดีแดงเป้งแบบนี้
คนแรก
อืมเกาแน่เกาแน่เอาใส่เอ่ยเกาเอ่ยเกาแน่ เด้งแท้วิวอะ บ่ได้บอกของป่าเนาะ
คัน
เพิ่นกินอยู่เว้นนี่นะคือหนองนะ
ปึ๊บปั๊บ จ๊ะเอผู้
ยังท้องอ่ะนะไข่บอก
สบายดีเด
อันกลัว้ตากูลายได้บอกกูเป่าไว้
อผู้เพิ่มเติมมาแม่อ้วนและกับป้าจอน้องวัฒนา โดยสบายดีเฮ้อเฮ้อสบายดี
กูไปซื้อสร้างมัน
สบายดีเก้า
อันกับเชียวพะนะ
อันนี้
เอ้ยพาบ่
พา
อืม
เที่ยวชงก็ไปชงกลับมาอยู่วะ
แล้ว เขาหัวคึกเขาโยนะ
นางวัฒนามาดินบุญ
ลงมาแล้ว
มามาหมู่หมู่บุญเนาะ
เอาเอาไปใช่ไหมจะเข้าอ่ะ
แซ่บบ่ลูก
เมื่อวานนี่
ไม่อ้วนก็นั่งหันหลังเฉย
ว่านี่บ่อ้วน แค่คน
แล้ว ถึงเมื่อก็ เย็นไปเบิ่งคิดใช่คนนะว่าแต่เพิ่นได้ออกบ่ได้
ๆไผ
ห่วงชิ
<laughs> โอ้เราเต้นเลยนี่เนาะเราเต้นว่ามาแต่งตัวสบายดีเด้อ
สบายดี
เต้นแล้วเมื่อคืนนี้แล้วก็เต้นอยู่โทรศัพท์เฮียเมื่อคืนนี่นะ
แม่ แม่อ้วน บ่
อัน
สบายดีเด้อทั้งป้าคนสวยแม่อ้วน
วันนี้จักจักสิเป็นเมื่อไหร่มันสิได้โทนหม้อมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าเมื่อโทรศัพท์
มียังโทรศัพท์เฮียจะบ่คืนนี่นะ
บ่เออบ่ได้เอามามื้อนี้ลาบแล้ว
บ่ ใส่ถุงยังสิเฮียอยู่
เอ้า
เราบ่เมื่อว่า
ในนี่เนาะ
รับประตูไปลูก
วันนี้เนี่ย
รับประตูไปลูกหลาไป
มันมันลงมาจังซี่นี่
เสียมันนะ
ถ้าบัด พายย้อนลงมาจังซี่บัดแม่บ่โยบัดใช่เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อ่า
รักกับภายในพากันเฮ็ดได้ไหนจังหวะ
บ่ได้เฮ็ดซิดบ่
เฮียไป บ่ บ่ลืมบ่ได้พูดมาถึงมานั่นผูก
อืม
ลืม
ม่วนแฮงอะดิ
แล้ววันนี้เราอันมา มันยังข่าวมันแม่งมากแล้วมัน อันที่มองข่าง
วาสนาก็นอนง่ายง่ายนอนหลับดีให้น้องนี่ลูก
นั่นแหละว่า ไปเบิ่งในโทรศัพท์
ให้หลาอีหลาน้อย
เห็นกับบ่ตื่น
อะไรแต่เต้า
อีหลาน้อยนอนแล้ว
จับได้ไหนกับบ่ตื่นจับแล้วอยากจับจับ
แล้วออกไปนะ พี่บัดสิเมื่อบัดสิชวนเมื่อวันเฮียนะ
คือบ่เห็นอยู่ดิอยู่ดิไปใส่ก็พอมึงคำนี่
ตบสิยังนอนสิตบสิ
เขาเราในมาเกินใส่ถุงเอามาต้อนล้างของคุณ
กลมน้อง
ใช้ได้ตนมันสิแน่นเนาะบ่ายโมงเลย
แต่เสียงงามแท้
แม่
อันนี้
งามเพื่อสิได้มากะหายตาปุบตาโป ขัดใจเพิ่น
แซ่บบ่เฮ้ย
สิได้แหละมีตู้ก็สิกินลูกไผ่ โอ้ย ล่ะ ล่ะ เอ้ย
มึงเนี่ยโตนะ
นี่ คนนี่
เนาะ
เออสนอันนี้มันบ่มันบ่งามคือสนโปโปแหละๆเจ้าอยู่นอกดอก
ถ้าเจ้ามามาแต่นอกบ่อนี่นะหรือว่านี่ข้างหน้าต่างหากบ่
อยู่อยู่เพื่อน อยู่เพื่อนต่างหาก
ก็สิซักบ่ได้เลยเด้นี่เนาะ โอเค
ตะกี้น่ะซักบ่ได้ดิตะกี้น่ะกาเพิ่นมีผ้าม่านนี่นั่นป้าที่เพื่อนในเด้อตัวนี้
บิวมีสองพื้นที่บิว
ตอน
แม่
วาสนามันมักลมมันสิได้บิว
แรกนี่มดแต่เบิ่งกันว่า
วัฒนา
ว่า
ลม
ลุกมัก
เพิ่นเบิ่ง
สิได้น้อง
ลมเพ
เพิ่นว่าจักเพิ่นกินไปสร้างอันพอเพิ่นเอาลงมาน่ะแต่หม้อเก็มต้องเพื่อนอีกกินอีกอ่ะ
วาสนา
เนี่ย
พ่ออยู่เท่าไหร่เลย
ใช่มังใช่มันยังแตกใส่หัวตัวนะวิว
เอ็ม เมียเตะเนี่ย
หืม แจ็คเขาเลือกหมักกระโพกขึ้นไปอันหมักสไลเดอร์ได้นะหัวเพิ่นเป็นห้อยเลย
เมียนะ เออ
ดีดีเด้บ่ถึกตาเพิ่น
ย่าบ่อยู่เขาเพื่อนปู่อันนั้น
ใช่ล่ะเรามาพอน้ำบงเนี่ย
อยู่ใช้ก็บ่เห็น
เอ้ย
ลาเราชื่อ
เออ
มีหรอเนี่ย
เออมันเศร้าเลยลูกมันเศร้าแล้วงามเลย
พวกมันเอาวัน
อืมไม่หรอ
เขาพันจะท้าเอิ้นกินนี่จัก
อืมบ่มีหรอก
อยากแม่
ไปใช้ไปใช้เพิ่นว่า
กลับไปทงแม่ไปลูกไป
ไปหานี่มันกุ้งไก่ก็มาทำไม่ได้บ่เคยดีเถื่อเราบอกว่า
อืม พี่พี่ทงแม่อยู่พี่ลูก
ไปเฮือนไผก็บ่ได้เฮิงบ่ายโมงถึงบ่
โอเค
เฮาบ่เห็นว่า
นอน
มาลูกเอามา ตู้จะท่าอะไรเนาะ บ่ได้ไปนอนเลยกับเรากันดิ ต่อเลย
เวลาเขาหาเงิน
อืม
แม่มเอ้ยบิวก็กวดใหญ่อันนี้เนาะ
ปวดใหญ่นะเปลี่ยน
โตสินอนเลยบ่นาง
โอ้ของน้องกะ
มานอนแล้วมานอนวิน
กลางคืนเบิดมื้อหนึงคืนหนาวแล้วมี
นี่
อืม
บางทีสำสำหรับนอนนอนต่อแล้วก็สำนีนอนนะลุกมากินประมาณ อีกประมาณสักบ่ายสองบางทีก็ไม่ได้ลุกไม่ได้เลย
อยากรับน่ะ
เออ
บางทีก็ตอนเช้า
อยากรับ
อยากรับเลย
ประมาณหกโมงเช้า
อยากรับก็รับเลย
ควายเครื่องมาได้กลางคืนนะ
เนี่ยอยากรับแล้ว
บ่ายแล้ว
อยากรับก็บอกหมู่ป่ะนอนแล้วแล้ว
ด้วยอยากรับ
ตอนนั้นตอนนุ่มส่งนั่นโอ้เฮาน่ะขี้เงาะนอนนอนนะพอดีม่วนๆเด้ไปใจดุกมาส่งนุ่มน่ะ
นี่เจอเจอมากนี่แต่ว่าเวิร์ดเนี่ย
<laughs> บ่
เพิ่นบอกแล้วอันมี เพิ่นว่า พี่ช่างเพิ่นบอกนะ เออ อันนี้ได้จะเป็นเฒ่ากีสาว่ะ บักติ๊ก บักชิ้นบักชิ้นมันกินบัดบักชิ้นมันว่ะเฮ้ยบักชิ้นว่ะ
อืม <laughs> ใคร
พาแล้ว มาเอารถเอารถแล้วมื้อ พากันขับไปขับมาเลยผู้นั้นขับมา เมื่อโตผู้นี้เมื่อส่งเอามา
อืม <laughs>
ชื่อเสือบอกชื่อเสือเพิ่นจะไปงานนั่นไปเฮ็ดนั่นสวนนั่นบ่
ใคร
หมูเอื้อยได้ไป
เอาหุ่นทองนะ
อืม
อืมเพิ่นสิไปไทยบ่สาวคุมบ่น่ะ
เห็ดเห็ดบัตรแล้ว รอบัตรออกคนนะ
เฮ็ดงานยังบ่จอย
บอกว่าไปสมัครก็หันน้องวิวน่ะว่ะ
<laughs> เราอยู่บ่ได้หรอกน้องวิว
เบิ่งกันนอนเว้นอยู่กับน้องวิว
<laughs>
ปัดกี่พุ่น <laughs> แล้วเชื่อช่องเทือนึงเนาะ
เงินเดือนหลายเนาะวิวอยู่พุ่นเนาะอยู่ไทยเงินเดือนหลายอยู่ลาวเงินเดือนน้อยว่ะ
เออ
มันต่างกันว่า
ม่วนแล้วบริตี้เอา
เอ้ยว่ะ
มีคนมาในตีความดี
อืมให้พูดมันก็ได้กินได้ที่
ไปเฮ็ดงานยังบ่จอยนะ เพิ่นได้งานได้หยังแล้วบ่
โอ้ยสวนกุหลาบ
อยู่ชิโน่นี่บ่อยู่ไสอยู่ไทย
หักไปเมื่อนี้ได้
อยู่วังนั้น
เชนูได้ชวนกุล่ะ
ก็ไปเมื่อนี้ได้
เอ้ยคุมบ่เอ้ยพาตอนนี้นะ
ไปคุมแน่
อาที่ว่าเฮ็ดบัตรเด้ค่ะ
คอยนะบ่อยากให้ไป
ที่เฮ็ดบัตรเด้เฮ็ดบัตรว่าสิไปไทยอ๋อ
คอยนะ รอวันออก เฮ็ดสามรอวันออก
เลย โอ้เนาะเพิ่นเพิ่นมักม่วนบ่
เขาไล่เป็นเดือนบ่ไล่อะไร
จักเฮาบ่จักนำเขานี่ถามเขาบ่ค่อยอยากเว้านำดอก
แม่นส่วนหลายก็ประมาณเดือนละล้านล้านปลายเนาะก็สิได้น้ำติปเฮาเสิร์ฟเฮาหยังนี่แหละอือ
เดือนสองล้านกว่าบ่
สองละ
ก็สิได้น้ำเฮาเสิร์ฟเฮาหยังนี่นะ
ไอ้ติ๊บ
อืม
แต่ เฮ็ดงานแบบ
ผู้ว่าใจดีกับผู้ว่าก็จะให้ทิปแน่เราอยู่
โอ้ยจักให้บ่ให้แล้วให้ทั้งติ๊บให้ทั้งจุ๊บแล้ว
อืม
<laughs> ให้เบิดเลยบ่
เอ้ย
อืม งานแบบนั้นก็ฮู้อยู่
เราอยู่
ไอ้บิวบ่ไปเนาะมื้อนี้บ่ไปเบิ่งน้ำบงไม่อ้วนเต้นน้ำบง
อ่านี่ในเหือนะ
น้องก็เต้นเลย
เออ
น้อง
เห็นแต่ใน TikTok ก็แล้วสาวิว
เต้นหน้าบู
ไปแล้วก็ไปส่งไพ่เพิ่นก็เฮิงเติบอะ
เต้นจนหน้าบูดนี่นะ
ไปบ่เป็นนี่
ไป
อืม
ไปไปอยู่เด้
น้ำใช่น่ะมาเลยว่ะ มาแล้วเห็นอันว่าเขา ส่งไปเบิ่งเมาเอ็มกินเบียร์พะนะกินกินแล้วว่ะกินแล้วก็ใส่ตู้ใส่ซับเมื่อไรก็
เย็นเฮ็ดเลยแม่
เห็นเห็ดหยังอะนะมันหาเก็บกินเองมันยามมันแล้ว
กินเองยามันเด้อผู้ใหญ่แน่เนาะต้องระวังจุได้
โอ้ย
ตายบ่ฮู้เมื่อ
บ่กินแต่อยู่เฮือนอยู่ก็
ชอกใด
มันบ่หลายแต่อยู่เฮือนกินเบียร์ปองกับนั่นก็ แต่กูมือแล้ว
แบบว่าเห็นเด็กน้อย
เล็กหน่อย
กินน่ะ
กินเห็นเด็กน้อยกินแต่ว่าหัวเราะว่าดีนั่นว่าคักก็มันช็อกมามันตายดีได้เด็กน้อยบ่ได้นั่นใด
ไปให้
เอาอัน
มัน
แต่ผู้ใหญ่เขายังเมื่อย
มือแล้วกินนะ
เออ
ได้สติเนาะบาง
แอลกอฮอล์เนาะ
แม่น
คนน่ะ
หักบ่หลาย
เย็นแน่มาแน่ไอ้ลูกกินหัวแห้งอู้หูเลยมันใส
แบบว่าให้ลูกกินนะแบบว่าอันยังแบบว่าอยากให้ลูกนอนนั่นนะอยากสบายเจ้าของเลย
เอามื้อนั้นก็เป็นน้ำแม่มันได้กินได้จังหยามเลยใช้ตู้ใช้ซับค่ะ
ว่าพี่ช่างเบียร์น้ำท่อมยังให้มันกินคิดได้จังไร
เอาเป็นนี่ก็กินอันตรายได้
ลูกลำปีปลายเด้
อ่า
หนายังบ่กล้ากินนะ
แล้วมันจังนั่นนั่นสิไปแล้วแล้วสิไปให้พ่อมันให้กับโตแม่
จังว่าลูกว่า
เฮียน
เมื่อยบอกแล้วกูนะ
เฮียนให้ลูกกินแต่น้อยๆขนาดเฮาเฮายังบ่กล้ากินเนาะ
เว้นนี่เด็กทั้งพ่อบักโยทั้งแม่บักโยเว้นนี่
ว่าผู้ใหญ่น่ะบ่เป็นหยังเนาะมันจักควมแหละเด็กน้อยหั่นติเนาะ
อยากสบายเจ้าของเลย
เออ ไอ้สบายก็หอยกินแล้วมันตายไม่สบายแล้ว
น้ำยามที่เป็นอะไรเนาะ
จังบ่ได้เลี้ยงติ
อืมยังบ่ได้เรียก
เอาคนตีบงแรง
ต้องคิดถึงตับไตใส่พุงเล็กน้อยแหละ
บางเทื่อแบบว่ามันมันทันได้เป็นแต่ว่ามันแบบว่ามันสิเป็นมันแบบอะเลาะตอแตะอะนะคือเด็กน้อยบ่สมบูรณ์นั่นแหละ
มันสิคือกัน อันอิหยังเพิ่นเพิ่นฮ้อง อิหยังอัน มักคลังแหละมันเออเด็กน้อยเพิ่นไปกินแบบซั่นเนาะ
อ่า
เพิ่นตี
แค่น้ำเย็นเพิ่นยังบ่ได้อยากให้กิน
เพิ่นตีบงแรงนี่ ตีแห้งตีแห้งคนนี้กลัวว่ะ
แต่ไม่ผ่อนลำบงจังน้อยบ่ได้รอมันเพิ่นได้หาแปดโมงเก้าโมงเลย
อืมเดี๋ยวนอนก่อนนะดิ
อยากนอนก่อนได้บ่ได้อัน จดรอบจดรอบมันจะเพิ่นจักรอบได้หา
มื้อเฮาไปอันดินเพื่อนเจ้านะกินข้าวต้มแซ่บ เฮาเป็นมื้อแล้วเฮาว่าสิได้กินอีกแต่ก็สิเอาแต่เก่านะบ่เอาดอก
อ๋อก็ก็ต้มในบางทั่วบ่ได้ก้าวป้าจอยก็มันเฮ็ดแต่ป้าจอย
บ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้ยากลูกละ
<laughs> มีมีมีแถมมีขออ้างแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ตะกี้น้ำมันเฮ็ดไรน้ำบงน้ำหวานกระลงกระแลม
เอามานะ
อยากกินน้ำหวาน
โอ้ยโอนได้
ยี่มาเฮ็ด เอาว่าข้าวต้มให้อยู่
อ่า
กินได้ปะ
กินกันแล้วเพื่อนนะ บ้านเพื่อนหมู่ก็ เป็นว่าไปจบน้ำปากนะ คือกระปุ่นคืนนี่กาก็จับกินเบิ่งโดด
นะครับผมมักปานใดดอก
หวานนะ ปั๊บปึ้งนะ
พูดนะ
เอาเพอนะ
กินเรื่องท้องอ่ะ
เออแห้งบ่
พูดเนี่ย
พุ่นแห้ง
เอาซอนจะไม่น้ำได้มันนี่น่ะ
เป็นยัง
มันกินนั่น
กินคักบ่
บวก มาถ้วยให้เต็มถ้วยเก่าเลย
อ่าเราอยากเนาะ
นะคนอยากเนาะแนวแซ่บแล้วกิน
นั่นนะแซ่บเพื่อจะว่า
โมโมบ่กินกันเรื่องของโมแล้วอะไรสิว่าแล้วมันกับกินสิว่า
เอาใส่กับปุ่นเปียกแซ่บเลย เอาขอมันแม่นั่นน่ะ เว้นน่ะ รักหนึ่ง
หน่อไม้นั่นฉันไปขอเรียบร้อยไอ้ฉันไปเอาเรียบร้อยเลย
บ่ตัวซื้อบ่หรือเราเอาให้เชื่อ
โอ้ซื้อตัว
บืนบืนแกง
นั่นวะ
เอออย่าง
นะบืนซิดมากินเด้อวะ
บ่
ดูไง
บอกกันเนี่ย
ซื้อเท่าไหร่
สามพัน
ได้เติบอยู่บ่
ได้นะ
เต็มถุงนี่แหละก็
เออ
อืมของนั่งลูก
จะต้มไปนั่นหน่อย
เอ้ยก็เห็นเห็นเราเราอยู่กันบ่
เพื่อนนะ
เอาคือ
ใหม่ๆได้เงินถาลือเลย
เออ
นั่งเลยลูกนั่งอ่ะ
อืม
เนื้อเขาตา เชียงล่างอยู่นะชับยงมือ
อืม
โน้น้ำเนาะ
บ่เราไม่ได้ฮอดเราตัดไปซื้อแล้วว่าอยู่หน้ากับพ่ออยู่หน้าแล้วว่ะ
อืมมันคือบอกมาขายเนาะปอกขายเนาะ
เราไม่ได้ขายไม่ได้แกง
น้องไม่นี่ถามมันดอกได้ก็ออกคักได้ไหมไฟบานนะ
ขอขอขอซื้อแล้วยังว่ามีอยู่บ่เราว่ะ
อืมเมียแล้วบ่
บ่นะ บอกว่าเจ้าเอาไปขายว่าบ่เราว่า
อืม แล้วเจ้า
ห้าตัวอาทิตย์ได้แล้วบ่นะ
แล้วเจ้าเอาเบิดเลยบ่
เอาบ่แล้ว
อ๋อ <laughs> เรียบเลยได้บ่
ด้วย
มันมียอดใหญ่อยู่บ่
จำแค่ที่บิวเห็น
จ้าบ่
เอาแล้ว
<laughs>
เนี่ย
แต่ว่าใช่ไปตลาด
ไข่ดาวลูกไข่ดาว
ไข่ดาว
แรงอยู่บ่
เฮ็ดยังไข่ดาว
เอาลงไม้ถุงมาลงไม้ไล่มาแต่หน้าแหละมาสิแกงกินเวทนี่ก็แม่มโย่ลง
เฮ็ดยังไข่ดาว เอาแกะบ่
ไปก็กินนั่น
เอาแกะ
กินให้กินนี่ไป
กินบ่
ที่นำมากระทานมาเลยพากันกินลืมพากันยาเลย
ยำยำ
ว่าอยู่ม่วงแกสีก็สิบ่ย้อนฉันนะ
อ่า
เบิดยอดอันยายอ้วนบ่อยู่ ได้กินยอดยอดยายอ้วนบ่อยู่
ไปไปบ่มานี่นะ ไปบ่มานี่นะ
บ่ หากันกินบ่
อ๋อ
เบิ่งแม่สิขอบลงสิให้ โอ๊ย
กินแล้วมาชิมให้
มันเหียแล้วลูกแม่หาน้ำย่อยนะฮะฮะถือกระโปรงจะได้ฮะฮะ
คนบางคนงอกกูเลยบิวเอ้ย
ไป
สบายอยู่กับหมูไห่เนาะ
นี่ไผ
อืม เอาแพ้เสร็จไปลูกบอกเอาแพ้มันขนาดเอาแพ้มันเสร็จไปลูกไป บอกแม่แก้ให้มา เอาแม่แก้ปลาแพ้ก่อนเอาแพ้หน่อยผมมันขนาดเด้อเอา
ยังมันเก็บของมันปานไหนน่ะยังหลายอยู่เครื่อง
เดี๋ยวยังไงอยู่แล้วเครื่องนะเอามาลูกเอามาเอามาไปเช็ดโต๊ะเอามาเช็ดน้ำเอามานะ
ถ้าได้มาแล้วมันจะบ่อยาก
บ่อยู่อยู่นะ
ไม่ได้ออกเลย
ถ้าได้อยู่ก็บ่อยากออกถ้าได้ออกแล้วก็บ่อยากมา
เออ ขี่ข้านมาแล้วแบบเห็นขี้ฝุ่นนี่ยังเนี่ยบ้า แบบขี้งอนะมันก็ได้ขี้งอขี่รถขี่หยังเข้ามาแล้วมาส่งเด้นี่กะ
พ่อตัวภูเขามาว่านางเลย
น้ำมา
แม่พี่จักว่าใช่ไหมอะ
เดี๋ยวมาหักเมียมันออกเพื่อนออกเพื่อน
ดีใจเสียงเพลงดิ
ไปข้างนอกอีก
อ้าพอดี ไม่คิดว่ามันสิอยู่ แล้วว่า
เสียงตู้ดังมาได้เนาะ
อ่าเสียงตู้ลางไว้สิจะได้กลับมาหาบดีจังแล้ว
มันมีหรอกคำเว่ามันน่ะ
ยันว่าไปนอนพุ่นบัด
ยาแน่นอนนี่มันดิ
เราบ่นอนนอกไหนแกเราตั้งแต่เราเปิดห้างแต่เช้า
อ่า
ใส่เหล้าแล้วเปิดห้างนะ
อู้น้ำมันแตกจบจับนะอู้ น้ำมันแตกอะนะ
ป้านั่งไปเที่ยวบุญป่ะ นะ ป้าไปได้เปรียบผมไม่งามได้นี่
ให้เปียบอกให้ตู้แล้ว
กิบก็งามได้ลูกนะบอก
บอก ถ้าเห็นให้งามได้กระตุงกระโตกับเสือหรือชมกันเลยนี่
อ่ะเงินสิเหรอ ให้วงแรกคือเพิ่นเป็นสไตล์นี่ว่าสิเอาฝ่ามือใช้เพิ่นแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ยังขี้ดื้อเดี๋ยวนี้นะ
ให้ไผอุ้มกับบุ้มให้พ่อตู้อุ้มกับบุ้มแม่ตู้อุ้มกับบุ้มให้อุ้มให้เอาเงินยั่วก็บ่อยู่ให้ยั่วนะเฮ็ดชักแงงแงงแงก็มองโซฟาเลย
ยันคืนใหม่มีลูกแม่พูดหน่อยดิ
แม่ตักให้แม่แม่
ให้นั่นเจ้าบ่แพงเฮาเจ้าบ่แพงเฮา มันไอ้พูดได้แต่เจ้ายังแพงอยู่กรุงเทพอยู่เพิ่นว่า เมษานี่ตีเฮาเพิ่นว่า
บวงตักลูกนะบวงอะ
บัด น้อยที่นี่บัดตุ่มตุ่มเม่บ่เกขอเงินอยากมาขี่มักตะลุ มันลูกชายเพิ่นเด้ถูกบ่ซื้อให้เพิ่นว่าเกิดบ่ซื้อให้คือจงไป
เออ
มันเอกกับคนน่ะเป็นหยังก็บ่ให้เพิ่นน่ะ
ว่าแม่สิมาป้าเด้อบ่เมื่อบ่เมื่อบัดนี้
เพิ่นกิน
เพิ่นน่ะเดี๋ยวนี้น่ะย่างเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืมยามแล้วใช้ชื่อผ้าเฮ็ดเอาแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เออเห็นประตูไปตู้เลย ถอดเกิบอ่ะ
วัดวัด
โว้ถอดออกจากตีนได้
วัด เบิ่งนี่น่ะ
แล้วก็ ใส่มาหน้าไม่ใส่สุด โว้
แม่แม่อ้วนชวนไพ่ลูก
ย
สอนไผ
อ้วนชวนไพ่ชวนวาสนาจ้ะ
มันดีบ่แม่สอน ไม่ได้ดีจังดิ เฮ็ดชำอ้อยเดี๋ยวนี้นะ เรียกร้องความสนใจเกินไปเดี๋ยวนี้นะ
มีแต่หา
เอาเห็นประตูย่างมาเลยถอดเกิบออกจากตีนนะแล้วให้ให้ได้เอาเกิบมาได้ได้ให้ประตูมาอุ้มได้เอาว่ะ ชูชิว่ากูว่าเล่นบ่ฉันเบิ่งได้ไหมว่ะ
อุ้มกะได้ย่องขึ้นเนาะ
ตู้หัว เลยอ๋อ ได้ยังพอเห็นแล้วมากอะถอดเกิบเปรี้ยออกได้ถอดออกแล้วก็เห็น
เลย
ผ่านว่ะชูว่ากูว่าเล่นบ่ว่ะเบิ่งแน่ว่ะ ตู้มันก็หัวเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เขาสอนละกานอนอยู่กับหัวเขาละบัด
เอ้ ย
เพิ่นกินหมากไปสร้างอันเบิ่งเพิ่นวางแรงเนี่ย พอเพิ่นหิวมาลงมาน่ะ
กินยังวิว
ถ้าถ้ามีตู้อยู่
บอกกินหมากยัง
กับประตูอยู่
มาน่ะ
เฮ้ยใส่เชือกอย่างเงี้ย
มาคโร
เออ เออหมากได้เพิ่นบอกน่ะ
มุคโด
หมากโลกเพิ่นน่ะ
มักโคโด มักโคโด
เด็ด
มักโคโลตีนางแนวเราง่ายเนาะ
ไม่บอกง่ายเหรอ
มักโคโลโคโลคือเจ้าอย่างเจ้า บ่ โอ้ยรวยอยู่
ฉันก็รู้อ่ะ
ไพ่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 สมอยแม่ว่านะ
ได้สมอยบอกไม่อ้วนเนอะ
แม่ว่าไพ่สมอย
บอกไม่อ้วนเนอะ
แม่ว่าไพ่ลูก
น้องยัง
แม่ว่าไพ่เอาน้องหยัง
อืมเห็นหางามเลย
ว่าว่าไพ่สมอยลูก
ก็
บ่
โอ้ฮ่าเลยนั่นแหละคางจากบาทนี่นี่นี่อันย้อนบอกยากก็แล้วคางเกินจ้ะแม่ว่าอีช่างนั้นบริพิษ แม่บอกย่าย่าอยู่ในรถคือกันบ่ยาเธอเห็นได้ไดหัวเสียบติ
<laughs>
ย่าย่าบริพิษจะเถื่อ หัวซักเกเด้ขาซีบงานนานอะ อยู่ในห้องน้ำไป <laughs> บอกอย่า
มานั่งไปเที่ยวไป
อ่า
อย่าย่างอย่าย่างย่างไปลมเตะ
นะอยู่นั่นเอง
เออ
หัวฟาด
นี่แต่หัวเพิ่นบ่แตกงูชื่อ
นั่นได้หัวบ่
ถ้าหามือเรียนเรียบร้อย
อย่าไปห้องหมออยู่เผื่อมา
ไปลงบันไดเลื่อนก็ดีแต่ว่าจับแน่ โดด ได้สัก เอาดัน
เห็นป่ะเห็นว่าไปอ้วนป่ะ
เห็นมาในเลือดสำนักของเงินเพิ่นเห็นซีดเห็นไข่ดิ
กำชับเขาอย่าง แล่นไล่เอาให้กว่าไล่เอียนได้
ทุ่มมันมาทุ่มมันคันมันกินขยำขยี้ก็ทุ่มพิงครับ
อืม
ไอ้พิงอ่ะ
เอาพูดว่าไป
ถึงน้องได้หรอก
ไม่ได้ระวังอย่าง สองสามคนไล่เอาแต่คน
ไปยัง
เอาพูดดันอยู่ใกล้บันไดเลื่อนเนาะแล่นใส่ให้กลัวพี่จัง
ไม่ใช่
ก็เพิ่นดีใจดิบ่ได้ย้านบ่ได้หยังเลย
ว่าเพื่อนเขาดึงเอามันบ่ให้ใครอยู่เนาะให้บ่นี่อายคนก็อาย
เห็นว่าลูกกินนะ
อายเพิ่นน่ะลงบันไดเลื่อนก็ไปลงคือหมู่โดดลง
กินอะไรได้ว่าห้างนะฮะ
ถ้าจับผู้ชมคนเป็นหิวดิให้หิว
หิวหิวให้ขี้ตะเด่นตะเด่นไปวะ
เออ
มวยกี่น้อยกี่
ได้ไปจอยนอนผ่านี่ยัง
นอนตื่นไหม
เอา ระวังยากที่ตาย
รถพ่อรถเขามาไว้ดอกคนเต็มมาแล้วเขามาจอดมาอย่างนี้
อืมต้องจอดนอกแล้วสามารถ
นั่นมันเข้ามาไม่ได้แล้วมันเดียวมันรับเมียมัน
อยู่วัด
แน่แข่งเขาซ้ำมันขี่รถจักร
เป็นยัง
เอาขี่รถจักรมันต่ำมันอย่างมันซ้ำมัน
อยู่ให้น้องนอนอยู่บ่ดุ
ให้น้องนอนบ่ลูกบ่น้องนอนเนาะ
บ่
น้องวัฒนานอนเนาะ
เดี๋ยวก็ได้
ไอ้น้องนอนได้น้องกับเมื่อแล้วนี่
อ้าวบ่บ่บ่เป็นหยังค่ะ
ให้แม่อ้วนนอนเลยค่ะ
น้องบิวบ่ได้กี่ทีนะน้องบิวงูเกี่ยวแม่ว่าเด้
โมแย่เขาผู้ดังเกี่ยวคอย
มุดหลวงมุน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 
ย่านบ่
ให้น้องนอนน้องเนาะ
ย่านบ่
เกี่ยวดิง
ไม่ได้เกี่ยวลิงเลยเกี่ยวเจ้าเลยเจ้ากี่ที
ปฏิเกี้ยเกี้ยวคน
กินแน่
เกี่ยวดิงไง
เดียวเนาะ
เออลิงลิงก็ลิง
เหยียบกว่านะลูก
ว่าปฏิเกี้ยเกี้ยวคนเดียวสิ
เกี่ยวดิงไง
ฮะ
เกี่ยวลิงเกี่ยวลิง
ใช่ลิงนะ
โอ้ยขนมถือดำนะ
มาถึงน้อง จะไปให้น้องนอนนะ
อื่นมื้ออื่นนี่มีอยู่
ดิ
แซ่บบ่
บ่ผู้รอง
แซ่บบ่ขนมนะ
มึงเฮ้ย
กินได้กว่า
สิบสามบ่สิบค่ำบ่
มือกับลุ่มลุ่มอีกแล้ว
กินได้กว่า
หลายบอลจ้ะ
กินแน่
ไล่ทั้งว่ากันนั่นนั่น
สิบคำนี่มีสองเพื่อนนะสิบคำ
รีวัดสามแสนปลายทั้งผูกแขนมัน เพื่อนแม่มานั่น
ถึงน้องได้ลูกถึงน้องได้คำแพง
เพื่อนแม่มานั่นแสนปลายว่ะหมอนึง
ย่ามาพี่ ย่ามาพี่ อืม
มันมาช่วยเขาทำนั่นเนาะ
อืม
เอาสวยงามใส่หมอน้อยนึงเงินแสนนึง
อืม งานห้องนะ
ผูกแขนอานั่งหาสิผูกแขนลูกแล้วคนละ
ปล่อยอีนางแน่ผูกทั้งผูกทั้งซอยแหละ
คนละเศร้า
ซื้อน้ำแน่กับซอยแน่กับผูกแขนแน่
ที่นั่นเลยเขา
เลยน้ำลาย